ครับผมอู๋ไฮบริดนะครับผมก็วันนี้นะครับอยู่ที่อู่ไฮบริดนะครับก็วันนี้มีเคสของ Toyota นะครับ Estima คันนี้เป็นปี 2008 นะครับคือก่อนหน้าเนี่ย ลูกค้าได้ซ่อมแบตเตอรี่ไปนะครับแล้วก็ใช้ได้ประมาณปีกว่าๆนะครับก็ ถึงวันนี้เนี่ยก็คือผ่านไปปีกว่าๆแล้วก็ลูกค้าอยาก จะกลับมาเปลี่ยนของใหม่นะครับทีนี้ก็คือผมจะพาชมนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาฟังกันว่าทำไมลูกค้าถึงอยากจะเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้ผมพาชมก่อน วันนี้ลูกค้าอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะ ให้ฟังว่าหลังจากการซ่อมไปนะครับถึงทำไมถึงกลับมาเปลี่ยนของใหม่ อันนี้ผมให้ชมก่อนเดี๋ยวยังไงติดตามนะครับ อันนี้เป็นแบตใหม่นะครับเป็นของแท้ตรงรุ่นนะครับ พี่ดูก่อนก็ได้ครับ เชิญดูก่อน
ตอนนี้ลูกค้าก็อยู่ด้วยนะคะ
ดู อันนี้เป็นของใหม่แกะกล่องนะครับก็จะมีปลั๊กนะครับจะห่อด้วยสายมานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ คือของใหม่ จะมา คือมาทั้งหมดนะครับไม่ได้เปลี่ยนไส้ไม่ได้เปลี่ยนแบบ มีการแกะนะครับทีนี้ก็คือทีนี้ผมอยู่กับลูกค้าแล้วก็อย่างที่เกริ่นไว้นะครับ
ทุกคน
ทำไม ก่อนหน้านะครับมาดูแบตลูกเก่า ที่เขาได้ใช้มาประมาณปีกว่าๆนะครับก็วันนี้ถึงอายุแล้วก็ลูกค้ากลับมาเปลี่ยนของใหม่กับเรานะครับผมสอบถามพี่สิริวัฒน์นะครับก็วันนี้นะครับอยู่ที่อู่ไฮบริดนะครับหลังจากได้การ
ครับ
ซ่อมแบตเตอรี่ไปแล้วเราใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ พอหลังจากซ่อมไปเนี่ยการใช้งานก็จะ แบตก็จะชาร์จเต็มอยู่ในช่วงหนึ่งระยะหนึ่งนะครับพอ
ครับ
ใช้ไปได้ประมาณสักเกือบเกือบปี
ครับผม
ไฟก็จะอ่อนแล้วก็เครื่องก็จะตัดแล้วก็ชาร์จอยู่บ่อยๆ แล้วท้ายสุดก็จะมีไฟโชว์ไฟอะไร
แต่ก็อยู่ได้ประมาณปีกว่า
ปีกว่าครับปีกว่า
แต่ถ้าเทียบกับประสิทธิภาพครับเหมือนกับว่าแบตเนี่ย เป็นการซ่อมมันจะไม่ 100% ถูกไหม
ถูกต้องครับไม่ 100%
มันประมาณว่า 50% 60% เรื่องการใช้งานขับได้ไฟไม่โชว์
ไฟไม่โชว์
แต่ว่าอัตราเร่ง
อัตราเร่งก็จะ ประมาณ 60-70% ประมาณนี้
ก็คือไม่ร้อย
ก็จะเหยียบมันจะเหยียบลึกหน่อย
เหยียบลึกหน่อยก็คือจะอืดๆ
ลึกหน่อยมัน อืด
แต่ว่าการันตีว่าซ่อมก็ใช้ได้
ๆใช้ได้ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
แต่ว่า อาจจะมีปัญหาบ้างครับยังไม่สมบูรณ์
ใช่ครับ
100% อันนี้ฟังจากลูกค้านะครับที่เราซ่อมไปนะครับพี่เขาก็ถึงวันนี้แล้วเพราะอะไรถึงกลับมาเปลี่ยนของใหม่ครับ
ใช่ครับ ก็ได้คำแนะนำจากคุณอุนี่แหละ
ครับผม
ก็ปรึกษากันหลายรอบเพราะว่า หนึ่ง ด้วยความที่คุณอุ๊ได้ทำคลิปทำอะไรออกมาแล้วเราก็เห็นว่า
ครับ
อู่เนี่ยได้ใช้ของใหม่จริงๆของแท้จริงๆแล้วก็
ของแท้ของใหม่ตรงรุ่น ครับ
การบริการก็
ครับพี่
เชื่อใจได้ก็เลย
ขอบคุณมาก กลับมา
ขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำก็เลยกลับมา
ได้ก็วันนี้ก็พี่เขาเลยกลับมานะครับเปลี่ยนของแท้นะครับของเราแกะกล่องนะครับก็อย่างที่บอกแล้วพี่นะ
ขอให้บริการ ครับ ครับ ครับ
ถ้าระยะยาวถ้าพี่จะใช้คันนี้จริงๆเหมือนก่อนที่เราเคยคุยกันว่า
ใช่
ถ้าซ่อมเนี่ยมันก็จะได้ใช้ได้ประมาณนึงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเปลี่ยนใหม่หรือว่ามีงบเนี่ยยังไงมันคุ้มกว่าแน่นอน อย่างที่ผมบอกไป
ใช่
4-5 ปี 6 ปีเนี่ยสบาย
ครับ
ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้พี่เขามาช่วย
ครับ
ไขคำตอบนะสำหรับลูกค้าที่ยังลังเลนะครับว่าอยากจะซ่อมหรืออยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับทางอู่ไฮบริดนะครับก็มีบริการทั้ง2แบบนะครับแต่ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็ต้องมาดูนะครับว่าลูกค้าเนี่ยสะดวกจะทำแบบไหนนะครับเราก็ให้บริการทั้ง2แบบนะครับก็วันนี้ผมอู่ไฮบริดนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับผมก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube เราด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ